สวัสดีครับ พบกับรันอีกแล้วนะครับในช่อง Majestec Trading ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้เนี่ยออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบ้านของตัวเอง เพราะเราไปเยี่ยมบ้านคนอื่นมาเยอะแล้ว วันนี้จะพาไปทัวร์ Showroom กับออฟฟิศนะครับของ Majestec ว่าตั้งอยู่ตรงไหน แล้วก็ Showroom ของเราเนี่ยมีบานอะไรให้ลูกค้าดูบ้างนะครับ แน่นอนตอนนี้เราอยู่ที่โครงการดิแพททิโอนะครับสนามฟุตบอลในร่มแล้วก็มาเจสเทคเนี่ยเช่าพื้นที่บริเวณชั้น 2 ทั้งหมดนะครับของโครงการนี้แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นส่วนทั้งออฟฟิศนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น Showroom เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า Showroom ของมาเจสเทคเนี่ยสวยงามแค่ไหนเพราะเราจำลอง Living Room Vintage ขนาดใหญ่ ให้ลูกค้าเห็นทุกประเภทบานของมาเจสเทคปะพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า มาเราอยู่ชั้น 2 เดี๋ยวตามขึ้นมาเลยครับว่า Showroom เป็นยังไงบ้างนะครับ ทางนี้นะทางนี้ Showroom นะครับอยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นโซนออฟฟิศนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่า Showroom ของเราสวยงามขนาดไหน คือ Showroom ของ Majestec นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Showroom ที่ให้ลูกค้านะเห็นของจริงว่าตัวมุ้งลวดนิรภัยเนี่ย เวลาติดตั้งคู่กับงานกระจกแล้วเป็นยังไงบ้างปะแล้วเข้ามาชมกันดีกว่าว่าตัว Showroom ของ Majestec เป็นยังไงบ้างพาไปทัวร์กันเลยดีกว่ามานะครับก็ในห้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราพยายามจำลองบรรยากาศว่าเป็นเหมือน living room ห้องหนึ่งในบ้านของลูกค้านะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นแล้วเวลามันติดตั้งเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นแท่นวางหรืออะไรวางอยากให้เห็นว่าเวลาไปอยู่ในบรรยากาศบ้านแล้วเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้สถาปนิกออกแบบมาก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีทุกประเภทบานทุกประเภทสินค้าไม่ว่าตัว Premium Series หรือว่า Perf Series นะครับและลูกค้าหลายคนถามมาเยอะเลยนะว่าบานขนาดใหญ่ทำได้ไหมลูกค้าเห็นบานนี้ไหมครับที่มันเป็นสีเงินเพราะว่าตัวตะข่ายสเตนเลสอันนี้นะครับ304 0.9 มิลเรายังไม่ได้ทำสีเราก็จะทำตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นว่าบานที่ใหญ่ๆขนาดใหญ่ๆสูงๆนะครับที่กำลังฮิตในตอนนี้ Majestec เองก็สามารถที่จะทำได้และแน่นอนนะครับว่าตัว Showroom เนี่ยลูกค้าก็สามารถนำสถาปนิกนะครับนำแบบบ้านมาให้เราประเมินได้เลยเพราะว่าในฝั่งที่เป็น Showroom เหมือนออฟฟิศเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เป็นห้องประชุมอยู่ด้านหลัง Showroom นี่เองนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นออฟฟิศก็จะอยู่ด้านหน้านี่จะเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่ต่างๆของบริษัทเรานั่งทำงานกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลามาเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นภาพครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มา Showroom ของ Majestec เนี่ยก็อยากเห็นว่าของจริงเวลาติดตั้งแล้วเป็นยังไงอย่างประตูหน้าบ้านตะกี้นะอยากให้กล้องแพนไปดูตรงหน้า Showroom เราเห็นเลยนะครับว่าตัวบานก็จะดูโปร่งอันนี้จะเป็น บานที่ยอดฮิตนะครับสำหรับบ้านที่เป็นการปลูก เองนะครับเพราะว่าบ้านโครงการส่วนใหญ่ก็จะไม่มีบานที่สูงขนาดนี้ ข้อดีมันคือทำให้ลูกค้าเนี่ยบ้านดูโปร่งเห็นไหมครับ แล้วจริงๆเวลาเข้าออกก็เป็นแค่ประตูบานเดียวนะครับชุดนี้สูงน่าจะประมาณ2เมตร6นะครับแล้วก็กว้างประมาณเมตร80เห็นไหมครับเวลาติดตั้งแล้วบ้านก็จะดูอลังการดูเป็นเขาเรียกว่าดู unique กว่าหลังที่ใช้บานเลื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ใน Showroom ของ Majestec เหมือนกัน แล้วก็จะด้านหลังก็จะเป็นบานเฟียมนะครับก็จะเป็นบานที่สามารถที่จะพับไปพับมานะครับอันเป็นการแบ่งพื้นที่ภายในบ้าน ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นบานที่ขายดีเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายหลังเลือกใช้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นบานที่ทำแล้วติดตั้งแล้วเห็นไหมบ้านจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนี่เห็นไหม พับไปก็จะมีความเปิดโล่งอย่างที่ลูกค้าเห็น แล้วก็จะทำประตูเข้าออกบานนี้ให้ 1 บาน อันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ชม แต่ตัว bifold หรือว่าบานเฟียมเนี่ยจะทำได้เฉพาะรุ่นที่เป็นรุ่นพรีเมียมซีรีส์นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับเห็นไหมครับบาน stacker เนี่ยมาดูซิตึ้ง อันนี้เขาเรียกเป็น stacker หรือบานรวบนะครับ ก็จะเบิ้ลต่อจากประตูกระจกอย่างที่เห็นนะครับ สามารถรวบไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ชมเห็นไหมเวลาใช้ Majestec ลูกค้าสังเกตเนี่ยเหมือนเรานั่งอยู่ในห้อง living room ของเราเห็นไหมครับ ลูกค้าสามารถ take view ด้านนอก เห็นต้นไม้เขียวๆ โดยที่ไม่ต้องมองผ่านตะแกรงเหล็กดัดที่ทำให้บ้านดู drop ลงนะครับ บานกระทุ้งในห้องน้ำอันนี้สำคัญเลยนะครับ นี่ ก็จะเบิ้ลต่อจากบานกระจกนะครับ ประตูบานเปิดเดียวหลังบ้านครบทุกประเภทบานนะครับ หน้าต่างบานเปิดเดียวมีไหมมีนะครับนี่ นะครับ เยอะมากมายแล้วก็อย่างที่บอกจุดที่ใช้ลูกค้าทดสอบบานก็มี แล้วก็ตรงด้านนู้นนะครับวอลเปเปอร์ ของแถบสี อันนี้ก็ใช้ลูกค้าเห็นว่าสีจริงของ Majestec เนี่ยมีสีให้เลือกอย่างไรบ้างนะครับ แล้วคุณภาพสีต้องบอกเลยว่าเป็นคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตัวอย่างของบาน perf ก็มีนะครับ บาน perf เนี่ยเราให้ดูเลยว่ามันจะใช้อุปกรณ์ถ้าเป็นบานเลื่อนเนี่ยเหมือนตัวพรีเมียมซีรีส์ทุกประการระบบล็อกเดียวกันรางเดียวกัน ความต่างลูกค้าสังเกต perf มันจะมีความทึบมากกว่าเห็นไหมครับ ตัวตะข่ายของตัวสเตนเลสเนี่ยเทียบอย่างนี้กล้องมาทางนี้เห็นไหมตัวสเตนเลสสตีลรุ่นพรีเมียมจะโปร่งกว่าแต่ perf มันจะดูทึบกว่า แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผ่านการทดสอบนิรภัย AS 50 39.1/3 จากออสเตรเลียทุกประการนะครับ แล้วมากไปกว่านั้นกล้องมาดูตรงนี้สินี่เราได้รับการรับรองนะครับจาก National Security Screen Association ให้ใช้โลโก้ของเราได้ว่าเราเป็นมุ้งลวดคุณภาพ แล้วว่าผ่านมาตรฐานด้านความปลอดภัยจริงๆ ไอตัว Perf นี่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นจับต้องได้เลยลูกค้าเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทต่อตารางเมตร ส่วน Premium Series เนี่ยเริ่มต้นที่ 17,000 บาทต่อตารางเมตร Showroom ของเรานะครับก็อย่างที่บอกเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาได้ แล้วก็มีสถาปนิกก็สามารถที่จะใช้ห้องประชุมได้นะครับแล้วก็มาดูของจริงให้เห็นกับตาว่าเอ๊ะมุ้งลวดนิรภัยคนนู้นก็บอกนิรภัยคนนี้แล้วบอกนิรภัยเนี่ยอยากให้มาจับมาสัมผัสว่าจริง ๆ แล้วมุ้งลวดที่เป็น คุณภาพระดับสากลจริงๆเนี่ยหน้าตาผิวสัมผัสเป็นอย่างไรและแน่นอนครับก็ให้มั่นใจก่อนตัดสินใจซื้อเพราะว่าเวลาสินค้าพวกนี้ซื้อแล้วซื้อเลยนะครับติดตั้งแล้วอยู่กับบ้านของเราหลายสิบปีเพราะฉะนั้นให้เวลากับมันหน่อยหาข้อมูลให้รอบด้านคลิปนี้ลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฝากกดติดตามเราในทุกช่องทางด้วยนะครับฝากกด subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยรวมถึงกดไลค์กดแชร์ในช่อง Facebook แฟนเพจของ Majestec ของเราด้วยพบกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณที่ดูกันถึงตอนนี้แวะมาเยอะๆนะครับ